นโยบายยกเว้นวีซ่าจีนอำนวยความสะดวกแก่ชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยว การศึกษาและทำธุรกิจ นโยบายยกเว้นวีซ่าของจีนกำลังผลักดันให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้คนจากทั่วโลกสามารถเดินทางศึกษาและทำธุรกิจในจีนได้ง่ายขึ้น ตั้งแต่กลางเดือนกันยายน พลเมืองรัสเซียที่ถือหนังสือเดินทางทั่วไปสามารถเดินทางเข้าประเทศจีนได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าภายในระยะเวลา สามสิบ วัน การนวดแผนจีนเป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
俄罗斯在这儿可能多一点儿，
หยานซินหมอนวดชาวปักกิ่งกล่าวว่า
啊，他这是因为他这贸易嘛，主要皮草什么的都在这附近。
มีลูกค้าชาวรัสเซียจำนวนมาก เนื่องจากการค้าขนสัตว์ของพวกเขากระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เขากล่าวว่าตนเองได้สื่อสารกับลูกค้าชาวรัสเซียเป็นภาษาอังกฤษ และบางครั้งก็ใช้แอปพลิเคชันในการแปลภาษา นโยบายยกเว้นวีซ่ายังทำให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น ชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในจีนบางคนตั้งรกรากในจีนอย่างแท้จริง และรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน
工作很方便，
工作很方便。
มูฮัมหมัด โรบซิน
住在中国也是很方便。
นักศึกษาชาวรัสเซียกล่าวว่า
俄罗斯是我的国家，中国是我的，
การทำงานและการใช้ชีวิตในจีนนั้นสะดวกสบายมาก
好像第二个。
รัสเซียคือมาตุภูมิของผม และจีนก็เหมือนบ้านหลังที่สองของผม เขากล่าวว่า ผมคิดว่าภาษาจีนของผมดีกว่าภาษาอังกฤษ